วัสดีครับ โอ้มาแล้วครับ ทีมพ่อพ่อเจ็ดประจันบานพูดนะ
โลกก็ดี
เอ้าอ่าน้องหยกโอ้สวัสดีน้องหยก
อ่า
อุ้ยหนูนอนก็จะตื่น
น้องเตือน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่า
เห็นนี่ รู้จักพ่อพ่อเจ็ดประจันบานหรือยัง
เนี่ยเจ็บ
นี
ให้รางวัล่ที่ช่วยอุ๋งอิ๋ง
ประจันบาน
เอ
อ่านะ
อรางวัลคนดี
รางวัลความดี
เออ
เออ
นะเออ
นี่พ่อพ่อเจ็ดประจันบานทีมนายตำรวจเก่า
เออเอาแบ่งคืนพ่อสองร้อยลูก
อ้าว
ได้นะคะพ่อ
ไม่ต้องคืนต้องคืนสี่ร้อยสิ
เออ
ฮะ
ไม่งั้นมันขาดทุน
เออ
เอางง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 
งงไปแล้ว
เออ
งงไปแล้วไปลูกไปไม่เป็นไร
เอาถามถามลูกก่อน
เออว่า
ถามลูกดิ
น้องหยกปีนี้อายุเท่าไหร่ลูก
สิบแปด
สิบโอ้สิบแปดก็พอจะได้จะจะมี
เรียนจบแล้วยังไง
จะมีแฟนเมื่อไหร่ล่ะ
แล้วค่ะ
จะมีแฟนเมื่อไหร่
หรือมีแล้ว
ไม่มีแฟนค่ะ มีแต่ลูกค่ะ
อ้าว
เออ
เสร็จเลยไม่มีลูก
ลูกกี่คนแล้วล่ะ
single mom single mom
โอ้
เอาแล้วแฟนทำงานอะไร
เลิกกัน
เลิกกันแล้ว
เลิกกัน
โอ้
นานแล้วค่ะ
แล้ว
ฮะ
ถึงแกมาเตะแถวนี้
เอ๊ะอย่าถามเรื่องเรา
คะ
เลิกเลิกกันไม่ไม่เจอกันเลยเหรอ
ไม่ค่ะไม่วุ่นวาย
แล้วลูกอยู่กับใคร
อยู่กับหนู
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ย
เรียนหรือยัง
ยังค่ะเพิ่งปีสองเดือน
ใครเลี้ยงอยู่อะ
แม่
แม่
นานบอกแล้วไง
หาเงินเลี้ยงลูกไง
หาตังค์ส่งให้แม่
ส่งเดือนแล้วทุกวันส่งเดือนเท่าไหร่
เออ
สองพัน
พอไหมพอส่งพอส่งไหม
บางทีก็สามพัน พอค่ะ
เหรอแล้วไม่พอแล้วทำไง
ไม่พอก็ทองที่ซื้อเก็บไว้ก็ให้แม่ขายไปเลยค่ะ
โอ้ซื้อทองมาเยอะดิ
เหรอ
เขาก็ทำงานอย่างเงี้ย
หนูทำงานตั้งแต่สิบสี่ปีอะ
ที่ร้องเพลงนี่เหรอเอ้ยเต้น
เออ
อืมเต้น แต่ก่อนเขาอยู่ลำซิ่งมา
โหลำซิ่งแล้วทุกวันนี้เต้นได้คืนประมาณเท่าไหร่ทุกวันเนี่ย
เออ
ห้าร้อยค่ะ ไม่รวมไม่รวมทิป
ห้าร้อยมันใช้ได้หมื่นหมื่นห้า
รวมทิป แต่เวลาแต่งตัวแล้วจำไม่ได้ดิอืมใช่ไหมแต่งตัวแล้วจำไม่ได้หรอก
นะคะ
เออ
ไม่น้องเขาจะรีบไปแต่งตัว
สวยไงคะหนูแต่งหน้าเสร็จ
ไม่จะเอานำบัตรให้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยกเดี๋ยว
ถ้าเงินไม่พอใช่ไหม
พ่อจะ พ่อจะบอกพ่อจะบอกนะเดี๋ยว
ถ้าเงินไม่พอ ให้โทรหาพ่อเหรอ
ถ้าเดือดร้อนนะจดจดจดถ้าเดือดร้อนแสนสาหัสนะ
ค่ะ
โทรบอกพ่อ
ไม่แสนนะหายก็บอกได้
ศูนย์แปดศูนย์แปดหนึ่ง
ไม่ ไม่มีค่าน้ำไม่มีค่านม
นะ
ไม่มีค่านมลูก
เดือดร้อนอะไรเดี๋ยวโทรบอกได้ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าแปด
เก้า
สองสี่หนึ่งหนึ่ง
นี่ในหัวเราใจดีจริง ๆ เลย
หกสี่
พ่อวิชา พ่อชื่อวิชา จังหวัดตรัง
หรือเรียก หรือเรียกว่านายหัวก็ได้
แล้วจดเบอร์เราว่าให้ให้ให้พ่อจดเบอร์เราอะเบอร์อะไร
เอากระดาษมาดิลูกจะจดให้
นี่ไงนี่พับอยู่นี่
อ๋อ
ฉีกเลยเหรอคะ
ใช่เบอร์จะจดไปด้วยเดือดร้อนเดือดร้อนแสน
อ่ะ
เอาเงินเงินเอาด้วยเหรอ
สาหัส ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปฉีกทำไมก็ใช่จดเบอร์เขาให้กู
ให้ฉีกกระดาษแต่จะเอาเงิน
ก็ เนี่ยเบอร์มึง
เอาไปฉีกทำไมอะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวก็เบอร์มึงเบอร์เขาให้มึง
เอา
อ้าว
ก็มันจะไปแยกกันทำไมกันอยู่ด้วยกันก็ดีอยู่แล้ว
แล้วจะอยู่ด้วยกันได้ไงอะ
อ้าวเดี๋ยวกูไม่รู้เป็นใครยุ่งอีกอะ
เออ อ้าว
อืม
เดี๋ยวเขาจดให้ใหม่
เธอต้องบอก
มึงไม่ออกมึงหมด
ฮะ ออกไหม
ไม่มี
มันลื่นมันลื่นเดี๋ยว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 
กระดาษมันลื่น
สมศักดิ์มีปากกาไหมเอามานั่นมีสไปรี่นะ
โอ้อายุสิบแปดเลยเหรอลุงเอ้ยผมหยก คนที่ไหนเนี่ย
ไหน
อีสานทั้งนั้นไม่ต้องถามอีสานทั้งนั้นเนี่ย
คนที่ไหน
อีสานทั้งนั้นแหละ
ถามทำไม
จังหวัดอะไรลูกบนอำเภออะไรคุณจะรีกเหรอ
เดี๋ยวเขาจะ
ตะการ
เขียนเรื่องนี้มันจะถามเรื่องเดี๋ยวโง่ใหญ่
ตะการใกล้ๆเอง
เคยไป เคยไปประจำอยู่นั่นไหม
อ้าว
ไปโน่นสีเมืองใหม่นู่น
โอ้
เลยตะการไปอีก
เคยกี่ปี
แปดเดือน
ก่อนจะมาไปรับตำแหน่งที่อื่น
โอ้ยตอนนั้น โดนเตะจากนครสวรรค์ไปไง
โอ้ไปอยู่อมก๋อยติดตะเข็บเลยนะ
จาก
ตะการพืชผล
สีเมืองใหม่
เอาสีเมืองใหม่
เลยตะการไปอีก
โอ้
เพชรบ้านแพงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพ่อไม่รู้มาจากไหนยังไง เพชรบ้านแพง
เลยตะการไปอีก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เลยตะการไปอีกประมาณแปดสิบ
นี่ ลูกขอค่าแพมเพิร์สค่านมได้นะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรถโทรบอกพ่อทุกเรื่องนะลูก
เอ อ นี
ทุก่เรื่อง
เกรงใจว่า
ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
เกรงใจ แต่ถ้าเรื่องทะเลาะกับสามีไม่บอกนะ
ฮะ
เออ
ทะเลาะกับสามี
มาเร็วเลยกูมาเร็วเลย
เฮ้ย
เอา
ส่งกูมาดูก่อนก็ได้
เอาเอามาข้างหน้ามันมีแต่เข้าหน้าเลย เออ
เออ
พ่อก็
เออ พ่อจริง
แล้วเบอร์เบอร์พ่ออยู่นี่ใช่ไหมเก็บไปดีใจหาเธอไปไปจดลงสมุดที่ที่มันหายได้เราจดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวหายลูกนะ
ๆ
ที่มันหายได้มันก็หายดิ
เดี๋ยวหายติดต่อพ่อ
เอาไหนดูดิ
เมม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 ใส่โทรศัพท์ไว้เลย
ไม่ได้ จดเมมด้วยโทรศัพท์แล้วก็จดสมุด
อ๋อพอวิชาไปไปไปหนูไปไป
เออไป เออ
เหี้ยอย่าลืมนะหยกนะเดือดร้อนโทรหาพ่อนะเดือดร้อนแล้วที่สุดที่สุดอะโทรไปเลยไม่ต้องเกรงใจนะเงินไม่มีใครข่มเหงรังแก ทุกเรื่องอะทุกเรื่องบอสโจลาออกโทรบอกพ่อ
อ่า
เออได้ได้
ไปทำงานกับพ่อ
เออไปทำอะไรพ่อนี่
ไปอยู่โรงเรื่อยที่ตัง
ทุกวันพ่อเลี้ยงคนสี่ร้อยคนทุกวันนะคนงานนะอ้าวสั่งคนเดียวจบหมดเข้าใจไหมนี่ไม่พูดเล่นนะ
นี่ ยกหู ยกหูรู้เรื่อง
กินเดียวจบหมดสั่งลูกสาวจัดการเลย
เออ
เออ
ทุกวันพ่อมีคนงานสี่ร้อยเศษๆทุกวันสามวันดู เพราะโรงงานเป็นโรงงานนะ
อย่าเรียกอย่าเรียกพวกมันดิถามเพื่อนเพื่อนๆดู
เออทำเออ
เรียกเพื่อนเรียกพวกมันอะไร
เมาไม่รู้เรื่องมันเมาไม่รู้เรื่องไงอย่า
เออ
เออ
ลืมลูกนะโอเค ตั้งใจเลี้ยงลูกให้ดีนะอย่าให้ลูกเสียหายนะลูกนะ
เออ แล้วยังไม่ต้องเอาแฟนใหม่นะหรือเอาอีกแล้ว
มึงจะไปยุ่งกันทำไมไอ้ห่าแล้วแต่คนดวงเป็นดวงชะตาของเขา
เออ ไม่ต้องเอาใหม่แล้วพอแล้ว
หนึ่ง
ผู้ชายมันไม่รักเราจริง
คน คนเมามากๆอย่าเอา คนไม่ทำงานอย่าเอา ไม่มีตังค์เลยอย่าเอา
เอาคนแก่อะ
โอ้โหแก่เร็วมากไม่ได้ไม่ได้
ครับนะถ้าเราต้องคนทำงานอย่างนี้
เราต้องทำงานขยันนะไม่ต้องรวยไม่เป็นไรแต่ต้องขยัน
ต้องเป็นคนสู้ชีวิต
ยกเอาคนแก่ลูกคนแก่ใจดี
ใช่ใช่ ใช่คนแก่บางคนเลวมากมากไม่ได้หยกไม่ได้ไม่ได้เออ
เออ สอนลูกสอนลูกหน่อย
ใช่
ถ้าแกถ้าถ้าแกเร็วๆแบบไหน
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเลวไม่ได้เหล้าถือเหล้าดูเลวเปล่าล่ะ
โอ้ยกินเหล้า
คนกินเหล้าอย่าเอามันนะลูกนะ
กินเหล้ามันเหมือนกับ
ต้องอย่าเมานะ แล้วก็ต้องขยัน ไม่ต้องรวยมากแต่ต้องขยันนะลูก เราจะรอดตัว
นี่ พ่อสอนละ
เข้าใจไหม
พ่อก็ขยัน
นะหยกนะ
พ่อก็ขยันเอ้ยกินทุกวัน
ขยันอะไร เออ
แล้วเราเนี่ยหยก ว่างๆต้องพยายามแต่งตัวไว้ดีอย่าให้โทรมนะว่างๆ
หนูไม่ว่างแล้วค่ะ หนูนอนอย่างเดียว
ไม่ว่างไม่เป็นไรแต่ถ้าว่างนะหยกจำพ่อพูดนะหยก
นอนจนหน้าตาโหลเหลหมด
จำพ่อพูดแล้วต้องแต่งตัวสวยงามเสมอเพราะเราเป็นโสดไง
ตอนนี้เวลา
ต้องสวยงามอย่าพูดไอ้เหี้ย
เออ
ต้องสวยงามเสมอเข้าใจไหมถ้าไม่สวยจะเสียโอกาสจริงป่ะต้องสวยงามตลอดนะหยก
จริงครับ
เวลาเขาออกมาหน้าเวทีเราก็ไม่รู้คนไหนอีกอะ
อ๋อแต่งมองไม่มองไม่รู้เรื่องเลย
เยอะหมดอะใช่ไหม เยอะไปหมดอะ
ต้องต้อง
แต่งหน้าหนูสวยที่สุดเลย
ต้องพยายามว่านะหยกเราต้องแต่งตัวไว้นะเข้าใจไหมไม่แต่งไม่ได้นะหยกนะ
เออ เราไม่รู้ว่าเป็นคนไหนเลย
โอเคลูกได้แล้วไป
เดี๋ยวถ้าคืนนี้คืนนี้ออกมาเต้นยาเห็นพวกพวกพ่อยกมืออย่างนี้เลยนะ
โอ้อย่าไปฟังมันเถอะไป เออเอาให้รางวัลหน่อย
ยกมือเลยนะ ได้ยกมือเลย
ยกเลยยกเลย
เขาอยู่แถวหน้าตัวเล็กที่สุด
เออ ยกมือเลย
เนี่ย
จำเธอไม่ได้ไง
จำไม่ได้หรอก ยกมือเลยอย่างนี้เลย ยกมืออย่างเดียว
เดี๋ยวพ่อจะอยู่หน้าเวทีเลยแหละ
เดี๋ยวก็เห็น ออกกี่ทุ่มวันนี้ออกกี่ทุ่ม
ช่วงแบบ ช่วงแบบไม่รู้กี่ทุ่มน่าจะเที่ยงคืน
เขาไม่รู้ต้องอยู่ที่คนจัดใช่ไหม
อยู่ที่คิว
คนจัด
อยู่ที่ครูปอ
เพราะพระอาจารย์โจ้อย่าไปฟังคน
อ่าไปไปไปลูกไป
ฟังคนบ้าพูดไปแล้ว
เนี่ย
เอาหมอนไปด้วยลูก
นี่ไม่บ้าเลยขี้เมาเท่านั้นนะ
แต่งตัวให้สวยนะหยกนะเข้าใจไหมพอเราเป็นแม่ไม้เราต้องให้สวยงามเสมอเข้าใจไหม
โดยโดยเฉพาะคนนู้น
ใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยมาหา
ไปแล้วน้องหยก
เออหาจากเมื่อวานหาไม่เจอ
มาหา
ขอบคุณ
ดูแลเขา
ในหัววิชาด้วย
สงสารมัน
ที่เอ็นดู
เด็กๆ
ลูกสาว
แต่ละคนชีวิตไม่เหมือนกันนะ
ครับ
คนละอย่างละอย่าง ไม่เหมือนกันลำบากคนละอย่างสองอย่าง
ครับ อะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
หนู FC มาเหรอ FC มา
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ